สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Receiver ธานินทร์ TCR 3322 นะครับ ตัวนี้คือเริ่มแรกนะครับก็ตั้งแต่ EP 1 มานะครับก็จะเริ่ม ให้ดูนะครับสภาพของเดิมมันนะครับ อะไรหายสภาพเน่าๆเสียๆนะครับ ผมก็ได้ทำการปรับปรุงให้มันใช้งานได้นะครับก็ มีทำเป็น EP มานะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับซึ่งเป็น EP ตอนจบแล้วนะครับก็ เหลือภาควิทยุนะครับผมก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ผ่านมานะครับถัดจาก EP นี้ EP ที่ 5 นี่ก็จะได้ลอง ระบบ เทปนะครับให้ดูแล้วนะครับ สำหรับ EP ที่ 4 ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาคขยายนะครับก็ไล่ลงมานะครับ ก็ทีนี้ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับก็วันนี้ผมก็จะมา รีวิวให้ดูเลยนะครับว่าวิทยุนะครับ หลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วก็มารับชมรับฟังกันนะครับสำหรับระบบเทปก็ผมก็ได้รีวิวไปแล้วก็ คลิปนี้ก็จะไม่มาเปิดให้ดูนะครับก็คือมันก็ใช้ได้ปกตินะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเห็นคลิปนี้นะครับให้ย้อนกลับไปดูที่ EP แรกนะครับก็จะเข้าใจนะครับกว่าจะมาได้สภาพนี้นะครับก็ มันจะมีเป็นขั้นเป็นตอนมานะครับเปลี่ยนอะไรโน่นนี่นั่นนะครับทำโน่นทำนี่มาก็คือรื้อหมดเลยนะครับตอนแรกตอนหลังก็ประกอบนะครับพร้อมกับทำให้มันใช้งานได้นะครับ สำหรับEP นี้ EP ตอนจบนะครับ EP ที่ 6 นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ดูเลยนะครับสำหรับภาควิทยุนะครับ
ชาวนกเอ๋ย เจ้าเคยอยู่บนเกาะ อาจมี อะไร ที่เขาดีกว่า อาจจะมีคน
ได้รับการยกย่องให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันบิดาแห่งฝนหลวง กุนเชียงป้าออด
มันอร่อยจริงไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงต้มก่อนแล้วมาทอดมัน หนึบหนึบไม่ใช่แข็งนะครับมันหนึบหนึบ นุ่มนุ่มกุนเชียงตาออสนี่แหละรสชาติไม่หวานมากกำลังดีครับผม
แค่ทอดก็อร่อยกุน
ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น ถนนเส้นทางคณะ
เที่ยวไม่ไหว
ข้าวสังหยดนะพ่อ ทั้งนิ่ม ทั้งนุ่มกว่าข้าวขาวที่เรากิน
ที่ได้ ลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเขต สามารถเข้ามาทำการค้าได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่จะต้องทำความสะอาดและจัดเก็บขยะบริเวณที่ขายให้เรียบร้อย
กรุงเทพอำเภอวังยางอำเภอปลาปากอำเภอนาแกอำเภอเรณูนครอำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองจังหวัดนคร
สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้า แค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำ จะรู้เท่า
สอบอาการเพราะว่าพลายขุนแผนมีอาการอ่อนแรงและก็ได้ให้น้ำเกลือเข้าเส้นเลือดที่ใบหู
สนใจสั่งซื้อได้ที่ศูนย์สุขภาพ โทร 086 339 08
สิ่งที่นักปฏิบัติธรรมจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่เนี่ย นะอดไม่ได้ที่จะทำอย่างนั้น คือหาเรื่องฟุ้งนะปรุงแต่ง เพราะว่า
สายแก่นฝางส้ม แก่นแสมสารว่านสาบเหล็ก ชะเอมไทย ดอกคำไทย เบญจกุลช่วยในการบำรุงโลหิต
ที่เป็นมากกว่า Duty Free ไม่มี flight ก็มาได้
ฉีด เช็ดพ่น
เก็บ
คลีน
วัด สแกนเรื่องพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุข
หรือจะเอา Body Complex Capsule ผสมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็น
ตามรอยพระบาทยาตราปวงประชา
วะญัฟฟะติศซุฮุฟ แล้วก็ คัมภีร์ที่ได้บันทึกเอาไว้เนี่ยหมึกมันแห้งไปแล้ว หมายความว่าการบันทึกมัน
ให้คุณลูกค้าที่มาใช้บริการได้พบกับคุณหมอเซนหนุ่มไฟแรงเจ้าของคลินิกเป็นผู้ดู
ค่ะคุณผู้ฟังคะเวลาของรายการอยู่อย่างไทยหมดลงแล้วนะคะติดตามรับฟัง
กระสอบทรายเป็นระยะระยะและทางการก็เร่งสูบน้ำตลอด 24 ชั่วโมง หลายจังหวัดริมแม่น้ำสายต่างๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องจำทน รับสภาพก็ขอเป็นกำลังใจให้ ในความทุกข์ยากลำบากในชีวิตประจำวันระหว่างนี้น่าเห็นใจคุณอรไทย
แต่ก็ยัง พยายามจะลดแล้วพยายามจะหลีกแล้ว ขึ้นชื่อว่าฝุ่นก็ยาก นึกว่า ด้วยความจุ
ถามหน่อยฉันขอถามหน่อย
สามารถที่จะระบายน้ำเพิ่มเติมได้มากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของปตท.ที่มีต่อ หน่วยงานต่างๆนะคะที่กำลังดูแลแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำอยู่นะคะ วันนี้คุณผู้ฟังเข้ามาทักทายกัน เยอะมากรวดเร็วมากนะคะ วันนี้มีใครมาทักทายเราบ้างมี คุณภูรินะคะ คุณเทนนะคะ คุณน้องนุชด้วยนะคะ แล้วก็ คุณเทนบอกว่าลูกสาวเนี่ยรอฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะโมเดอร์นาอยู่ไม่รู้เดือนไหนจะได้ โอ้โมเดอร์นาคุณเทนเท่าที่ทราบนะเห็นบอกว่าน่าจะมาปีหน้าเลยอะตุลาน่าจะมาไม่ทันเนาะเห็นบอกว่ารายการผลิตเพราะว่า ดังนั้นนี่ขอ
สายจังอยากฟังแค่ว่า
ครับก็รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับการปรับปรุงฟื้นฟูฟื้นชีวิตให้กับธานินทร์ TCR 3322 นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปจบแล้วนะครับ ก็ ดูแล้ว ก็นะครับตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ใช้ดีไม่ดีก็ได้รับชมรับฟังแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ taladnatvintage ก็ขอการจบรีวิวนะครับ Receiver ธานินนะครับ TCR 3322 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ